อ่ะ Blox Fruits ก็ได้อัปเดต เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าก็ไปหาของแล้วแบบทำคลิปมาลงวันนี้ ซึ่งมันอัปเดตอะไรมาบ้าง มันผล rework ใหม่สามผลมันเป็นผล Gravity แล้วก็ Barrier กับ ผล Falcon แล้วก็ทั้งสามผลเนี้ย มันมีแบบ วี สอง ด้วย ซึ่งก็ต้องไปหาของแล้วก็ไปอัปเกรดที่คนขายชิปลงดันนะ ส่วนเวลตัน สองพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็มีบอสใหม่ มันเป็นบอสอะไรสักอย่าง บอส eagle เลือดประมาณล้านกว่า ซึ่งถ้าตีแล้วของที่ drop ก็จะ drop ขนขนนกไฟกับ moonstone ซึ่งมันเป็นของที่ไว้ใช้อัพผล Falcon แล้วก็มีเหมือน rework บอสใหม่แบบบอสแฟรงกี้ไอ้บอสฟูจิตะ แล้วก็บากี้ เหมือนเขาแบบเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนโมเดลหมดเลยนะ ส่วนคลิปนี้ก็มีแจกนะ แจกแจกเป็นผล Gravity ก็อยากได้คอมเมนต์ชื่อไว้แล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมอยากได้ แค่นั้นแหละ ก็คลิปนี้คงน่าจะมีแค่นี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ผมมาทำคลิปอย่างนี้ต่อไป